การแคร์คนอื่นมากไปเป็นการเหนื่อยใจที่ไร้ประโยชน์ คนร้อยคนนะคะมองเราไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นค่ะอย่าไปคิดมากถ้ามีใครสักคนมาตัดสินเราด้วยความที่เขาไม่รู้จักเราดีพอหรือเขาไม่ได้มีส่วนสําคัญในชีวิตของเราเราไม่จําเป็นค่ะจะต้องไปแคร์ความรู้สึกของคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเก็บแรงเอาไว้ดูแลวความรู้สึกของตัวเองบ้างการที่เรานะคะจะทําอะไรก็ตามเนี่ยมันก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็คนที่ไม่เห็นด้วยมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็คนที่ไม่ชอบซึ่งจะทําอะไรให้ถูกใจทุกคนเนี่ยมันเป็นไปได้ยากค่ะคนที่เขารักเรานะคะยัง เขาก็รักและคนที่เขาเกลียดค่ะต่อให้เราทําดีให้ตายยังไงเขาก็เกลียดจะเอาอะไรมากมายกับชีวิตเหนื่อยก็หยุดพักหายเหนื่อยก็ไปต่อใครไม่รักก็ช่างเขาค่ะแคร์คนที่รักเราและดีกับเราก็พอเราไม่จําเป็นจะต้องแคร์ความรู้สึกของคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเท่าวันนี้นะคะคนที่ไร้สติข้างถนนเนี่ยมาด่าเราเราก็คงแค่เดินหนีแล้วก็ไม่ได้เก็บมาใส่ใจอะไรแต่ถ้าเป็นคนที่รักค่ามาพูดกับเราแบบไม่คิดเราก็เสียใจอยู่วันแล้ววันเล่า มันไม่ได้สําคัญค่ะว่าคําพูดคํานั้นเนี่ยมันคืออะไรแต่มันสําคัญที่ว่าใครเป็นคนพูดใครที่ไม่สําคัญกับชีวิตเรานะคะต่อให้เขาจะพูดอะไรก็ไม่เห็นจะต้องไปให้ความสําคัญเพราะเรากับเขาค่ะเป็นคนละคนกันเขาจะรักเขาจะเกลียดเรามันก็ไม่มีผลต่อเราอยู่ดีดังนั้นนะคะอย่าไปเสียเวลาค่ะเอาหูไปนาะเอาตาไปได้ซะบ้างอย่าไปแคร์คนที่ไม่ใส่ใจเรา เพราะแค่เขามากไปนะคะเราอาจจะไม่มีค่าอย่ากเก็บทุกคำพูดทุกการกระทําของคนอื่นมาคิดเพราะมันจะทำให้ความสุขในชีวิตของเราลดลงชีวิตของเรานะคะไม่ได้ยืนยาวพอที่จะมาแคร์ทุกคนบนโลกเรื่องบางเรื่องค่ะเราควบคุมความคิดของคนอื่นไม่ได้เลือกที่จะแคร์ตัวเองและคนที่ควรแคร์ก็พอแล้วตราบใดที่เราไม่เคยยืมจมูกคนอื่นมาหายใจ ก็อย่าแคร์คนอื่นมากไปจนสูญเสียความเป็นตัวเองค่ะอย่าปล่อยให้ปากใครเนี่ยมาทำร้ายจิตใจเราเพราะบางทีนะคะปากของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีค่าขนาดนั้นอย่าได้แคร์ค่ะกับคนแค่ไม่กี่คนเพราะคนเหล่านั้นค่ะไม่ได้มีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตหรือการมีลมหายใจของเราเลยฉะนั้นนะคะเลือกแคร์ตัวเองและคนที่ควรแคร์ก็เพียงพอแล้วค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ